หัวปีนี้มันสุดแล้วนะครับ
อื้อหื
เมื่อสุดแล้วเราก็จะต้องตัดปีมันออก
อ เอาละงั้นกันละ
อืม ก็ก่อยนั่นแหละทีเนี้ย
สุดแล้วอ่ะ
หากินหน่อยไม่ได้บ่ เออรีวิวไป
อือหือ
<laughs> อ๋อมันดีลา
ยิงรีวิวไปแล้วฮะจะได้รีวิวจ้ะ
ได้
เนี่ย
หอมก่อนเนาะ
มะพร้าวน้ำหอมหอมหวาน
เดี๋ยวแบ่งกินหากินหน่อยนะบะ
กรุบกรุบนะครับ
<laughs>
กรุบกรุบเดี๋ยวเราต้องพาพอแต่ให้กินน้ำก่อน
สักพัก นี่นะครับเอาต่อเลย
อือหืออยากจะบอกได้เลยว่า
มองว่ามันจะเป็นหน่วยหรือเปล่านะครับตรงลุ่มนี่นะแต่ว่า
หอม หวาน
ผมจะตัดตรงนี้นะครับ
นะครับ กินที่นี่นี่
เขาจะพออันไหนเนาะ
หวานถึงสุโขทัยปุ่นนะ
อืม
อืม
สุดแล้วนะครับ
หวานมากตัดหัวปีบ่ได้ลีลา
สุดแล้ว ไปละ